โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมนะครับการคนเดิมเพิ่มเติมคือ วันนี้เราจะมาสอนโหลดเจ้าโปรแกรม Auto Click นี้เลยนะครับจะไม่ถ่ายในคอมนะฮะ เพราะว่าคลิปมันจะหายนะฮะเวลาผมแบบ เอ้ยอยู่ใน Google Chrome นะ แล้วก็ไปเข้า Roblox คลิปมันจะหาย หายแบบไม่เหลือซากนะฮะ มาก่อนอื่นเราเอาให้เข้า Google ก่อนนะฮะ ชืบนะให้เรา search ไปเลยว่า A U T O นะ search แค่นี้ก่อนนะฮะ แล้วถ้ามันขึ้น auto click ก็อย่างนี้ก็กดไปตรงนี้นะ แล้วก็ดาวน์ลงดาวน์โหลดให้เรียบร้อย มันจะมีสามขีดขึ้นอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมทำใหม่ให้ก็ได้นะฮะ ลงทุนโหลดอีกรอบให้ท่านผู้ชมเลยนะเนี่ย มาอ่ะโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ ให้เรามากดสามขีดตรงเนี้ย อ่ะหลังจากเราโหลดเสร็จนะฮะ มันจะมีสามขีดตรงนี้นะ เอ้ยไม่ใช่สามขีดดิ รูปเครื่องหมายขึ้นอย่างนี้นะฮะ กด show in folder นะฮะ เมื่อขึ้นอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะฮะ เด็กก็ทำได้นะเรามาตรงนี้นะ คลิกขวา ให้กดคำว่า cut ตรงนี้นะ ใกล้ๆกับคำว่า copy นะ ชึบกดไปนะ แล้วก็ออกจากหน้าคุ้งหน้าโครมอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ นี่นะ มากดว่างตักแล้วก็จะคือผมมีแล้วอ่ะ มันก็จะขึ้นบ้าๆแบบนั้นนะอ่ะสมมติเราได้โปรแกรม auto click มาแล้วใช่ไหมฮะ ให้เรากดไปที่ตรงนี้ยังไงแป๊บนึง นี่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะสอนใช้นะ ให้ปรับตรงนี้จากหนึ่งร้อยให้เป็นห้า ตรงนี้มันจะเป็นเออให้ไม่ต้องปรับอย่างอื่นนะ ให้ให้ปรับตรงนี้เป็นห้าก็พอ อันนี้เราจะเลือกได้ว่าจะเป็น double click หรือว่าคลิกรอบเดียว อันนี้คลิกขวาหรือคลิกซ้ายหรือคลิกกลาง ตรงคลิกกลางคือที่มันจะเป็นลูกเลื่อนอ่ะ เออที่เอาไว้เลื่อนเลื่อนของเมาส์อ่ะนั่นแหละนะเราปรับอะไรเสร็จเรียบร้อยนะ ห้ามกดกากบาทนะ ห้ามนะ ห้าม ให้เรามากดย่อแทนจะอ่ะหลังจากนั้นให้เข้า Roblox ได้นะฮะ แนะนำให้มีแอป เอ่ออะไรอันนั้นอะอะไรนะที่หาเซิร์ฟมันจะเอาไว้หาเซิร์ฟนะ ผมก็พูดไม่ถูกขออภัยนะฮะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไป search ใน YouTube ว่า เอ่อโปรแกรมหาเซิร์ฟเวอร์ Roblox นะฮะ แค่นั้นเอง อ่ะ แล้วก็เข้าโลกูน อันนี้จะเป็นวิธีการสอน อ่า ฟาร์มโลกูนง่ายๆนะ ฝั่ง ซี ซี จี นะ ฝั่งโลกูนผมจะขอเนี่ยไม่สอนนะฮะ อ่ะผมขออนุญาตเข้าเซิร์ฟส่วนตัวเพื่อนผมก่อน แต่ไม่รู้มันใครนะ อ๋อ น่าจะเป็นเซิร์ฟส่วนตัวของเพื่อนเขานะฮะ ก็มาสามารถเข้าได้ อ่ะ ตรงนี้แนะนำให้ปรับเป็นยี่สิบเอ็ดนะชึบ ไอ้ห่าม เออ ขอโทษ ขออภัยในคำหยาบนะท่านผู้ชม ขออภัยนะ นี่นะ นี่ไง นี่ไง เจอเซิร์ฟแล้ว ถ้าว่าผมเผลอพูดคำหยาบไปนะฮะ ก็ขออภัยด้วย มา เรามาเรียกฝั่งซีจีซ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 ีจีโอ้ย โอ้ย ฮ่า โอ้ย เผลอพูดคำหยาบไม่หยุดเลย ขออภัยนะท่านผู้ชม มาเราเปิดอาวุธให้เรียบร้อยนะฮะ กด shift lock นะฮะ แบบเป้าอย่างเงี้ย ถ้าถามว่า เอ้ยพี่มันปรับ shift lock ยังไงอ่ะ ให้เรากด อี เอส ซี นะฮะ ปุ่มเนี้ย ปุ่มเนี้ย เดี๋ยวเอาให้ดู โอ้ย ไอโทรศัพท์ ไอโทรศัพท์ ปุ่มนี้นะ ที่นิ้วผมชี้ไปอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวขอปรับมุมกล้องก่อน เอ้ย เออ โอเค เรากดปุ่มที่ผมบอกไปนะ setting จากถ้ามันเป็น off ให้ปรับเป็น on นะฮะ ไอตรงข้างล่างก็ปรับเป็น off หมดเลยนะฮะ อันนี้ก็ปรับให้เป็นเมาส์บวกคีย์บอร์ด เอ้ย ให้ปรับเป็นอันนี้นะฮะ อันนี้หรือว่าเมาส์บวกคีย์บอร์ดก็ได้นะฮะ ไม่ได้บังคับกันนะ มา แล้วเวลาสอนแล้ว มา แล้วก็เอา shift กด shift lock ก่อนนะ เนี่ยนั่นแหละ อ่า เล็งไปที่ อ่า ตรงที่ผมเล็งอะไร <laughs> นั่นแหละผมไปดูสูตรจาก YouTube มานะ ให้เรากด เอฟ หก เอฟ หก คือตรงไหนพี่ ปุ่มนี้นะฮะ เอฟ หก ตรงนี้เลย มา กดจึกเดียว ตก เนี่ยเห็นไหม มันก็จะ auto click เรียบร้อย ที่เหลือแล้วก็แค่เฝ้าไม่ให้ใครมาฆ่านะฮะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม บ๊ายบาย อย่าบอย